ข้าวต้มก็เฮ็ดปานว่ามีบุญติแม่ว่า ห่อ
ไอ้จังก็เฮ็ด
ห่อข้าวเอาสวัสดีจ้ะพี่น้อง มากินข้าวกับดักแด้ค่ะ ดักแด้ไข่ ขอทั้งไอขอทั้งกินนะแม่ สามความพอดี
กิน
แซ่บบ่เนี่ยแซ่บบ่
แซ่บอยู่ดักแด้
แซ่บดักแด้ก็กิน
ห่วงคักหมดเลยจ้ะ
อยู่ในตู้เย็นในตู้เย็น
เขาบอกก็ปากเอาม่วงอ่ะ
เอออยู่ในแอบในตู้เย็นเมื่อคืนน่ะเห็น
ไม่แน่
ปาดเบิดแล้วล่ะปาดเบิดไปบอกม่วง
ยังเป็นหน่วยยังอยู่ เออนั่นล่ะ
บ่แม่นมันอันหาแม่
เออทำนี่ก็พอ
ช้อนนั่นนี่ตักเลือดช้อนตัวนี้ โอ้เดี๋ยวเอาช้อนตัวนี้ตัวนี้มันเป็นหวาน บ่มีหยังดอกจ้ะพี่น้องกินข้าวกับใบดักแด้ขัว
อ๋อดักแด้มันแซ่บแซ่บ
บ่ได้ใส่แค่ละโตสองโตไฟใส่ค่ะ
ดักแด้มื้อนั้นเตะ
นั่นน่ะมันไอ
แม่น
ได้กิน
สงสัยย่าเนี่ยกินดักแด้เนี่ยนะมั้ง
แค่โตสองโตก็ยังไข่อยู่เลยนี่ไฟใส่
แม่มันก็กินดักแด้ก็ไอบ่เจ้านี่
แม่น
เมื่อคืนหลังจากนั้นไอบ่ตอนนอนไอหลายบ่
ไอจะแกล้งเนี่ยกูอดเอาเนาะไอตอนเสียงหมอลำก็ไอเนาะ
โอ้ก็จอบฟังก็บ่ได้ยินหมอลำเมื่อคืนนี่ก็ได้จักเขาลำแบบใดบ่ลำแบบใด
ผู้ชายเสียงดีผู้หญิงบ่ได้ยินเลย
ก็พ่อซ้ายเป็นตัวยืนเนาะก็จ้างน้ำพ่อซ้าย
ผู้หญิงบ่ได้ยินเลย ข้าวต้มข้นนี่ก็แซ่บแซ่บขนมเส้นสองเข่งเบิดไปเข่งนึงแล้ว
ต้องขาวมันบางดักแด้
แล้วก็ยังอ่ะ
ดักแด้อย่างนี้อันนี้ต้ม
นี่ต้มบ่เอาแล้วต้มหัว
อันนั้นไข่เจียว
คือเก่าน่ะมันเปื่อย
เออมันเปื่อย
มันบ่เอากู
กินเลิศไหม
มันเปื่อย
มึงว่ากูเอา
แม่เพิ่นสิว่าเฮาบ่มีแนวกินหรูหรา
อืม
เอาบอกเพิ่นอยู่ว่าเฮาก็มักจังซี่
แม่นอยู่
จักสิเอาอันใดหรูหราหรูหราก็ลาบงัวนะแม่เนาะ
ว่ากินทำนี่ก็ยังว่า
อืมรู้หลายอย่างเนาะบ่อนอยู่ภัตตาคารเนาะแม่เนาะ
เปียง มีคนกินบ่รักแด้นี่มีคนได้กินบ่คือเฮา
อ่า ของหากินยากได้ซุมื้อน่ะ
เออมันก็บ่เลี้ยง
อืม
ตอนนี้
เมื่อคืนนี่คุณนางบอกเราอยู่ขอนแก่นหรือหยังแล้วว่าขอตัวไปเกียร์ม่อนก็เด้อแม่ว่าซั่นว่าแล้วเลี้ยงม่อน
อันนี้ ช่วยเบิดซี่แบ่งออกตรงนี้ให้เรา แกละตีบันไดมาแต่งงานแล้วไปใส่บาตรน้ำเพิ่น เพิ่นห่อให้ให้มันเพิ่นเอามาเองมั้ง หาให้กินแล้วก็เลี้ย
เพิ่นห่อให้เพิ่นแต่งให้เด้อเจ้าภาพเพิ่นแต่งเป็นห่อเป็นห่อไว้
อืม
ไม่ได้
บ่อึดบ่อยาก
เขาบ่อยากกินข้าว
เพิ่นบ่อึดบ่อยากเนาะเจ้าภาพเพิ่น
อืม
อันใดเพิ่นก็เฮ็ดแต่งให้แต่งให้
แต่ท่านถือว่าทำบุญหรือเนาะ
อืม
แต่อื่นถ้าอยากมันก็เฮ็ดบุญอยู่
มื้อเช้าเพิ่นก็สิตักบาตรอันศาลากลางบ้าน
เฮ็ดบุญ
เขาว่าเขาใครเขาอายแล้วเขาบ่
ได้บัดนี้
ฮะ
อยากไปร่วม
มื้อเช้าเพิ่นก็สิตักบาตรศาลากลางบ้าน เพิ่นยกศาลาบ้านกลางบ้านใหม่เพิ่นสิตักบาตรมื้อเช้า
อืม
อยู่ข้างเก้านั่นเดียว
มึงก็ไปเด้อ
เอออยู่ของเก่าล่ะ
อืม
เพิ่นยกขึ้นใหม่
บ่ได้ไปมึงไปถ่ายคลิปมาให้หน่อยเด้อ
คลิปอิหยัง ก็พระสวดธรรมดานี่นะ
ถ่ายคนเดี๋ยวใส่บาตรซะลง
เอาไปนกไม้ที่เหลือสิ
เพิ่นเฮ็ดโดมเฮ็ดเป็นโดมแล้วเพิ่นก็แอ้มข้างบ้านโซนวิเชียรน่ะเฮ็ดบังข้างบ้านโซนวิเชียร
อืม อืม
กินข้าวกับดักแด้ซื่อๆก็แซ่บ
เพิ่นม้างหมู่นั้นออก
เนาะ
อืม
ไปลอย ไปลอยลอย
กินข้าวกับดักแด้ซื่อๆก็แซ่บ
ว่ามันหิวติแม่
จักกูก็หิวอีหลีล่ะกูแม่มาหากินตั้งว่า8
อืมมัน 8 โมงแล้ว
โมง9โมงแล้วสิโอ้ยจะว่า9 โมง
เออข้าวยากข้าวยาก
อดอยู่เฮ็ดหยัง
เขาบอกว่าคันหิวบอกว่าสู้หาข้าวมากินเถอะหิวแล้ว
บอกแล้ว
อืมมันก็
เขาเฮ็ดพร้อมไว้
มันนั่งแล้ว
พอดีหั่นล่ะ
แล้วอืม
พอดี
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืมเห็นแล้ว
อืม ข้าวกับบักม่วงผู้เฒ่ามาจ้ะเนาะ อืม ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง
อืมนี่ก็พร้อมจะอิ่มแล้ว
อืมเย็นบ่ล่ะเอาสด
อืมขออิ่มแล้วค่ะ อืมเอาอีกจะค่ำกัน
อืม
อืมนั่งกินดีๆเป็นหยังสิว่าเขาบ่มีมารยาท
อืม
เนี่ย
บ่มีมันละยาดตรง
อืม อ่ะ เอาละบ๊ายบายลูกหลาน
อืมเอาไปบายเด้อหลานเด้อ
ไอ้ซื้อกันแค่เด้อ